สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เยนนี่จะมาขุดเผือกไปต้มค่ะ กอนี้ปลูกนานแล้ว แต่ไม่ได้จำว่า ปลูกระยะเวลากี่เดือน สำรวจ ดูแล้วว่ามันมีหน่อ มีหัวลงมาแล้วค่ะ ออกหัวแล้ว เยนนี่อยากกินเผือกต้ม มีทั้งหมดสี่กอค่ะ ก็เลยจะมาขุดดู ว่าจะได้พอต้มไหม ถ้าได้เยอะก็อาจจะ ทำของหวานด้วยก็ได้ค่ะ ช่วงนี้โควิดไม่อยากออกไปตลาด อีกอย่างก็ไม่ค่อยมีตังค์ค่ะ ไม่มีตังค์อยู่บ้านดีกว่า หาอะไรกินที่บ้านที่เราปลูกเอง มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ว่าจะได้กี่หัว สำหรับเผือก สี่ต้นนี้ค่ะ สี่ต้นก็คือจะมีตัว ต้นเล็กก็คงคงจะเพิ่งออกหน่อมา ค่อยๆงัด กลัว เสียมจะไปสับ หัวเผือกค่ะ เนื่องจากฝนตกเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็เลย ดินงัดง่ายค่ะ โอ้โห ได้เยอะเลยค่ะ หัวใหญ่ด้วย หนึ่งหัว หัวใหญ่เลยนะคะ อ้าว ขอโทษ ขอโทษ ได้แล้ว เย็นนี้จะได้เผือกไปต้มกินแล้วค่ะ ปลูกทิ้งๆค่ะ ลืม ปลูกแบบลืมๆ ไม่ได้ดูแล ใส่ปุ๋ยอะไรแค่ ขุดหลุม ฝังลำต้นเขาไว้ก็ แวะมาดูว่า เปลือกลงหัวหรือยังก็ได้แล้วนะ นี่นะคะ กำลังกินเลย น่าจะได้แล้ว น่าจะได้ที่แล้ว ค่อยๆเอารอบๆนี่ แซะเบาๆ กลัวเขา ไป เสียมไป สับโดน หัวเผือก หัวเผือกก็จะมีรอบๆลำต้นอะค่ะ เราต้องระวัง เดี๋ยวนี้จะขุดเป็นวงกว้างๆค่ะ แล้วก็งัด กอเผือกขึ้นมาเลยดีกว่า ง่ายดี เอาวงกว้างๆไว้ค่ะ จะได้ไม่ต้องโดน ไม่ต้อง ไม่ต้องสับโดนหัวเผือก หัวใหญ่มากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลย หัวใหญ่มาก เนื่องจากตรงนี้มันเป็นหลุมขยะเก่า ก็จะมีเศษขยะอยู่บ้างค่ะ เป็นรากไม้ด้วย มีต้นขนุน มาทีเดียวสองหัวเลยค่ะ ติดติดกัน เสียมยายนี้ก็เล็กเหลือเกิน แค่นี้เอง จะพยายามไม่ให้สับหัวเผือก ได้แล้ว ส่วนลำต้น นี้ก็ยายนีจะตัด ประมาณเท่านี้ ค่ะ แล้วก็ไปฝังต่อขยายพันธุ์ต่อนะคะ มาดูกันเลยว่า ได้ขนาดไหน อันนี้ค่ะหัวใหญ่สุดเลย น่ากินมากเลย จะไปต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นหัวเล็กๆค่ะ เราใส่ ถังเลยนะคะ ใจจริงก็อยากจะ ทำ ของหวานค่ะ เป็นบวชเผือกแต่ เวลามีน้อยไม่รู้จะ ต้องไป หามะพร้าวต้องไป เอามาขูด กว่าจะได้กินก็หลายขั้นตอน ถ้าขนาดนี้เราบวชก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ อย่างนี้กินคนเดียวสองคนค่ะ เพราะลูกชายเขาไม่ค่อยกิน อาจจะไป เอาไปต้ม แล้วก็บวช เอาไปแบ่งพยาบาลที่เขาล้างแผลลูกชายค่ะ เดี๋ยวดูก่อนคิดก่อนว่าจะทำอะไรดี ก่อนอื่นต้องถ้าจะบวช ทำของหวานก็ต้องไปเอามะพร้าวบ้านแม่นะคะ มาติดตามชมว่าจะทำอะไรทานดี บังเอิญมาเจออีกกอหนึ่งค่ะ อันนี้พอเราดูแล้วมันก็จะมี หัวเผือกให้เราขุด ขุดเพิ่มได้อีกกอหนึ่ง ตรงนี้ ค่ะ อย่างนี้สำรวจดูแล้วว่ามันมี หัวให้ขุด เดี๋ยวทดลองขุดดูก่อนว่าจะได้กี่หัว นี่นะคะ ได้อีกแล้วหนึ่งหัว กอนี้มันมีอยู่หนึ่งต้นเอง
ไม่ได้ไปทำขนมเหรอ
ใช่ มันลงหัวแล้วกินได้แล้วอ่ะ
ก็มันก็กินได้หมดแหละ
นี่ไงหัวใหญ่ด้วย
ถึงได้เลย
อยากกินเผือกต้มหรือไม่ก็บวช ได้เยอะก็บวชทำของหวาน
แล้วก็หลังห้องน้ำอ่ะ
ขุดแล้วค่ะ ข้างหลังห้องน้ำปลูกที่หลังตรงใกล้กองขยะขุดแล้ว อย่างนี้เป็นคนปลูกเองนั่นแหละ จำได้ว่าปลูกนานหรือไม่นาน อันนี้กอเข้าตื้นค่ะ ได้เท่านี้แหละ แต่ก็ยังดีว่าได้เพิ่มเนี่ยค่ะ ได้ตั้ง สองหัวใหญ่ๆ หัวเล็กๆ หัวแบบนี้ก็ทานได้เนี่ยค่ะ
อันนี้ไม่ต้องเอาไว้ในสวนผักไปไว้หลังห้องน้ำหมดเลย
ตัวนี้หน่อ หน่ออย่างนี้เย็นนี้จะไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ย เราก็ไปตัด ประมาณนี้ค่ะ ตัดเหลือแต่โคน แล้วก็เราฝังดิน เขาก็จะแตก เวลาแตกหน่อเขาก็จะออกอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ ดีใจจังได้ตั้งเยอะ อย่างนี้ต้องไป ไปขอมะพร้าวแม่ยายนี้มา คั้นกะทิทำของหวานดีกว่า พรุ่งนี้เอาไปแบ่งให้พยาบาลที่เขาล้างแผลให้ลูกชายค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้มี มีความรู้สึกว่ารักหมอรักพยาบาลมาก เพราะว่าเขาดูแลลูกชายค่ะ เราต้อง ไปหาหมอทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องล้างแผลค่ะ เรามีอะไรก็ คือเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะ ที่เขาดูแลเรา เดี๋ยวนี้ลองลองงัดกอนี้มันก็มีหัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดึงเลยค่ะ ดึงได้เพราะมันตื้น อุ้ยได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หัวใหญ่เลยแต่เสียดาย โดนเสียมเป็นแผลไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องปอกเปลือกอยู่แล้ว มีหัวเหมือนกัน นี่เห็นว่า ต้นเล็กๆ โอ้โห อยู่ที่ดินด้วยละมั้งเนี่ย ถ้าดินร่วนเขาก็จะลงหัวเยอะ หัวแค่นี้ ต้นลำต้นแค่นี้ได้ตั้ง สี่หัว กับตัวกลมๆนี่ ตัวนี้เราเอาไปขยายพันธุ์ดีกว่า เราเอาไปฝังต่อให้เขางอก นี่ค่ะ ลำต้นแค่นี้ได้ตั้งสี่หัวใหญ่หัวประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ย สุดยอดดีใจมาก อะไรที่เราปลูกเองได้อะจะมีความรู้สึกดีค่ะเพื่อนๆ ยามว่างเพื่อนๆก็ ทดลองปลูกนะคะ มันจะมีความสุข ที่เวลา ต้นไม้ หรือว่าผักของเรามันออกผลผลิตให้เรา เย็นนี้จะเอาไปรวมไว้ กับกอเดิมค่ะ ที่เย็นนี้ขุด พรุ่งนี้เช้าๆจะเตรียม ดินไว้สำหรับ ฝัง ต้น ต้นเผือก นี่ค่ะ นี่ จะปลูกพรุ่งนี้เลย ตัวนี้ไม่มั่นใจแต่เราก็ฝังลงดีกว่า ขยายพันธุ์เขาค่ะ เนี่ย สุดยอดมาก ปลูกทิ้งๆค่ะ พอ เราจะกินเราก็มา เขี่ยเขี่ยดูก็ได้หัวให้เรากิน นี่ค่ะ ที่ปลูกที่ปลูกไว้ แต่ไม่ได้เขี่ยดูนะคะว่ามีหัวหรือเปล่า เห็นลำต้นเล็ก แต่เมื่อกี้ลำต้นเล็กเราก็เขี่ยได้ ได้หัวเหมือนกัน เดี๋ยวลองดู ว่าเขาจะมีหัวไหม อันนี้ไม่มีหัวหรอกค่ะ ตื้น เพิ่ง เพิ่งฝังไปเอง เดี๋ยวนี้ฝังไปตอน จำได้ว่าเป็นคนฝัง ฝังเองค่ะ ตรงนี้ก็คือ เราขุด ขุดหน่อเดิมมาแล้วก็ฝัง ฝังลำต้น ฝังเง่าที่ มันยังกินไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ก็เยนนี้ปลูกค่ะนี่ค่ะลำต้นนี้ ดีใจมากได้เผือกกินแล้ว ไม่ต้องไปซื้อ ถ้าบางช่วงเผือกแพงก็ หาซื้อยากด้วยค่ะ อันนี้ปลูกเองเรามีพื้นที่ปลูกเราก็ปลูก อะไรเลยที่เราชอบกินเราก็ปลูกไปเลย อันนี้เพิ่งฝังไปยังไม่ลงหัวค่ะเพื่อนๆ นี่น่าจะมีหัวแล้วนะ ยังไม่มีมั้ง เอาไว้ก่อนไว้ไว้ถอนไว้ขุด เป็นชุดหลัง แนวนี้ทั้งหมด นี่ก็เผือกค่ะ ต้นนี้ก็รู้สึกต้นโต ก็เอาต้นลำต้นใหญ่มาฝัง แต่ ยังใหม่อยู่เลยค่ะ ยังไม่ลงหัว เพิ่งลง ลงปลูกไป ไม่มีอะไรทำก็ มาหลังบ้านมาดูผักสวนครัว ชอบค่ะ เอาเผือกไปล้างน้ำก่อนดีกว่า ดีใจจังเผือกตั้งหลายหัวเลย มีความเห่อค่ะ ปลูกเผือกได้กินกับชาวบ้านเขาด้วย ก็แกว่งน้ำแรกก่อน นี่นะคะ ได้เยอะเลย เย็นนี้เปลี่ยนใจแล้วเย็นนี้จะทำ เผือก บวชเผือกค่ะทำของหวาน ต้องไปเตรียมมะพร้าวแล้วแหละ ไปขอมะพร้าวแม่ทักสี่ เอาสองลูกพอเพราะว่า เท่านี้ก็กะประมาณมะพร้าวสองลูกก็น่าจะหมันกำลังดีค่ะ เอามะพร้าวมันๆแต่ไม่เน้นหวานค่ะเอา มันๆหวานน้อยค่ะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วน ต่อไปก็ไปเอามะพร้าวมาขูด เอาไว้นี่ก่อนแช่น้ำก่อนค่ะ แต่ต้องล้างหลายๆรอบนะคะเผือก สรุปเผือกที่เยนนี้ขุดมานะคะเยนนี้จะทำการทำของหวานก็คือบวชเผือกนั่นเอง เนี่ยค่ะเป็นเผือกที่เยนนี้ต้มแล้วก็ คือไม่มีเวลาค่ะต้มแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วกลับมา ปอกแล้วก็อุ่นใหม่ค่ะแล้วก็จะมีมันม่วง มีมันเทศสีส้มด้วยค่ะ อันนี้เยนนี้ตั้ง กะทิที่เยนนี้ขูดเองก็มี หัวกะทิหนึ่งถ้วยแล้วก็น้ำตาลประมาณ สามขีดใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วค่ะเดือดแล้วเย็นนี้ก็จะทำการ ใส่เผือกลงไปค่ะเดือดมากก็ปิดไว้ก่อนจะไม่ให้ไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เผือกเราก็สุกอยู่แล้ว ก็คือ น้ำกะทิยังดูหลงเหลงเย็นนี้ก็จะใส่ มันเทศ สีส้มกับสีม่วงลงไป เป็นการเพิ่มสีสันนะคะใส่สีม่วงลงไปค่ะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ ชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ลงไปเลยค่ะอันนี้คือเราเรานึ่งแล้วนะคะ มันเทศ มันเทศที่มาของมันเทศก็คือไปบ้านแม่ พอดีแม่ไปขอมะพร้าวแม่มาแกมีมันเทศสีส้มกับสีม่วง ก็เลยขอแม่มาด้วย เมื่อกี้ปิดไฟ ทีนี้ก็จะเปิดไฟนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆชมว่า สีสันประมาณนี้ เราจะไม่ให้เขาแตกมันค่ะ ใบเตยนี้เราก็ใส่ให้มีกลิ่นหอม น้ำกะทิกลับมาร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะตักให้เพื่อนๆชม นี่ก็เผือกกับมันเทศสีส้ม มันเทศแครอทค่ะ อันนี้ก็มันเทศสีม่วงนะคะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ บวชเผือกกับบวชมันเทศรวมกันค่ะ เพื่อนๆอยากทานก็ลองไปทำทานดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ไปทานของหวานก่อน